จะวิวาใต้หมู่ดาวดวงใจสุขสกาวดวงดาวเป็นพยานจะรักเพียงแต่เธอ จะรักตลอดกาลจะหวานไม่จางเสมอ จะมีแต่เธอฉันสัญญา แจง
คนที่ต้องยืนบนนั้นกับเธอ ควรเป็นฉัน
โบนัส
โอ้ลูกรักอย่ากังวลในวันนี้จะได้เจอพ่อ
ไอ้ก้อง
หวังว่าเขาไม่ลืมเรื่องวันนั้นวันวานแห่งกันและกันอันแสนตรึงตรา
รักแท้ให้คนได้คู่กันทางเลวร้ายต้องไม่ไหวหวั่นยินดีกันและกันผ่านไม่ได้ รักแท้ในวันที่วุ่นวายจับมือกันไว้เราจะผ่านไปยินดีกันและกันเป็นไปได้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 
ได้รักแท้ได้พบกันสบตาเท่านั้นใจก็ไว้หวัน แค่นั้นเท่านั้นอันที่สองคือรักแท้ทำคนได้คู่กัน เป็นทางเลวร้ายจะไม่ไว้หวัน กันไม่เท่านั้น
รักแท้ให้คนได้พบกันสบตาเท่านั้นใจก็ไว้หวั่นให้รักเท่านั้นไปกันได้ รักโดยด้วยดอกไม้ถ้าเพียงรักที่เคียงข้างกายจงจับมือประสานถึงวันสุดท้าย รักกันตลอดไป จะวิวาใต้ดวงดาวดวงใจสุขสกาวดวงดาวเป็นพยานจะรักเพียงแต่เธอ จะรักตลอดกาลจะรักไม่สางเสมอ จะมีแต่เธอฉันสัญญา
คนที่ต้องยืนบนนั้นกับเธอ ควรเป็นฉัน
โบนัส
โอ้ลูกรักอย่ากังวลในวันนี้จะได้เจอพ่อ
ไอ้ก้อง
หวังว่าเขาไม่ลืมเรื่องวันนั้นวันวันกันและกันอันแสนตรึงตรา
รักแท้ทำให้คนได้คู่กันแต่ทางเลวร้ายไม่ไว้วันเพียงมีกันและกันผ่านไปได้ รักแท้ไม่ในวันที่วุ่นวายจับมือกันไว้เราจะพ้นไปเพียงมีกันและกันเป็นไปได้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 
ครับ คู่นี้เลย เอายังไง
เอาใหม่พี่ตรงครับ
ไม่จบ เมื่อกี้อะไรคะนะครับ
อุ้ยอุ้ยครับพี่อุ้ยครับผมวิ่งเลย เอออย่า
<laughs>
ชีวิตเธอจะใจได้นะจ๊ะ enjoy นะ enjoy เท่เลยแกงเท่ได้เลยอันนี้ ดีมากน้องเพลง ปาร์ตี้หน่อยหมู่มวลต้องช่วยเขาหน่อยอ่ะช่วยให้มันปาร์ตี้อ่ะ ดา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 วิ่งมาใหญ่ๆ4 คนนะหมู่มวลเราจงยังมีกันมีกันและกันถอยละอย่างเดียว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับลดดาวลงก่อน
เอาไงกับลูก
ฉันไปอยู่แก่ตายดีไหม
เอาไงกับว่า
ฉันเลี้ยงเองเธอไปไม่ไกล
ทำเป็นจะเลี้ยงคุณเคยเลี้ยงลูกได้หรือยัง
ทำไม
คุณมันไม่มีจิตใจ
จงดูเอาไว้เลี้ยงมันได้ไงลูกสาว
ตอนเธอยังเล็กตอนเธอร้องเธอต้องไร
เวลาเธอร้องก็แค่ป้อนนมแบบนี้ไง
ถ้าเธอโวยวายถ้าเธอดื้อถ้าเธอไม่ฟัง
ป้อนนม
ป้อนนม
ป้อนนมป้อนนม
ถ้าลูกไม่ยอมนอน
ฉันนั้นก็ขับกล่อม เรื่องกล่อมมันงานสบายยังจำได้ดี อยู่ โอ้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 
ดีแค่นี้ไม่ต้องมาขอ
โอ้โอ้ โอ้
คัดครับ มวยมาหาหน่อย